เคล็ดลับในการรักษาน้ำหนักตัวให้คงที่สำหรับผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการได้รับยาเคมีบำบัดและการฉายแสงครับ ข้อ หนึ่ง ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ เน้นอาหารที่ให้พลังงานสูงครับ เช่นโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับ ปลาไข่เป็นต้นครับ อาหารที่เป็นไขมันดีครับ อย่างเช่นอะโวคาโด ถั่วต่างๆนะครับ เพื่อเพิ่มพลังงานครับ หรือว่าเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนครับ เช่นข้าวกล้องนะครับ มันหวานฟักทองเป็นต้นครับ เนื่องจากให้พลังงานได้ดีตลอดทั้งวันครับ ข้อ สอง ครับ แบ่งอาหารเป็นมื้อเล็กๆครับ เราอาจจะแบ่งอาหารเป็น ห้าถึงหก มื้อต่อวันครับ เราอาจจะไม่ได้กินเป็น สาม มื้อหลักครับ เนื่องจากว่าถ้าเรากิน สาม มื้อหลัก เราอาจจะกินได้ทีละน้อย ทำให้เรากินได้ไม่เพียงพอครับ แต่ถ้าเราแบ่งเป็นมื้อย่อยๆเล็กๆ ทานทีละน้อยๆ มันจะช่วยให้เราสามารถทานอาหารได้ครบถ้วนมากขึ้น และ total แล้วเนี่ยทั้งวันเราก็จะได้พลังงานที่เพียงพอครับ ข้อ สาม ครับ อาจจะลองปรับ ลักษณะของอาหารครับ ให้เป็นเครื่องดื่มประเภทสมูทตี้นะครับ แทนการเคี้ยวอาหารเองนะครับ เพื่อจะช่วยให้ในการดื่มแต่ละครั้งเนี่ยมันช่วยให้มีพลังงาน และก็มีสารอาหารที่เพียงพอไปเลยครับ ทำให้เรากินได้ง่ายขึ้นครับ ได้พลังงานและก็ปริมาณที่ถึงมากขึ้นครับ ข้อ สี่ ครับ ปรับรสชาติอาหารให้อร่อยขึ้นครับ จริงๆแล้วนะครับ ในคนไข้นะครับยังสามารถปรุงอาหารได้อยู่นะครับ แต่อาจจะต้องหลีกเลี่ยงการปรุงที่รสจัดจนเกินไปครับ เนื่องจากรสที่จัดเกินไปเนี่ยอาจจะส่งผลเสียในหลายๆด้านครับ ถ้าเราปรุงให้รสชาติมีความอร่อยครับ แล้วเราก็กินได้ดีขึ้น มันก็ช่วยให้เราสามารถได้รับอาหารได้เพียงพอมากขึ้นครับ ไอ้คำกล่าวที่ว่าคนที่เป็นโรคห้ามปรุงอาหารเนี่ยเป็นคำกล่าวที่ผิดนะครับ ข้อ ห้า ครับ ดื่มน้ำไม่เพียงพอครับ อย่างน้อย แปดถึงสิบ แก้วต่อวันครับ ข้อ หก ครับ ออกกำลังกายเบาๆครับ การออกกำลังกายนะครับ จะช่วยให้กระตุ้นความอยากอาหารให้มากขึ้นครับ แล้วก็ช่วยให้การทำงานของระบบทางเดินอาหาร กระเพาะลำไส้เนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นด้วยครับ ทำให้เวลาเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็ลดอาการเรื่องของอาการอืดท้องแน่นท้องได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าสามารถออกกำลังกายเบาๆได้ หมอก็แนะนำว่าควรจะทำนะครับ สุดท้ายนะครับ น้ำหนักอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญที่สุดครับ แต่การที่คนไข้จะได้รับสารอาหารและพลังงานที่เพียงพอครบถ้วนต่างหากครับ ที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้ผลการรักษาของคนไข้ออกมาดีที่สุดด้วยครับ